วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของการคลอด เป็นการคลอดธรรมชาติกับการผ่าคลอด วันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่ามันมีขั้นตอนที่แตกต่างกันยังไงครับ
สาระน่ารู้เพื่อคุณแม่ตั้งครรภ์โดย Cryoviva ผู้นำนวัตกรรมสเต็มเซลล์
สวัสดีครับ หมออ้ำนะครับ ก็เป็นสูตินรีแพทย์ประจำโรงพยาบาลเมดพาร์คนะครับ ขั้นตอนในการคลอดธรรมชาติก็เริ่มตั้งแต่เจ็บท้องคลอด อาการที่จะนำมาถึงการเจ็บท้องคลอดก็มีตั้งแต่เจ็บท้องสม่ำเสมอทุก ห้าถึงสิบ นาที เกินสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็น่าต้องสงสัยแล้วว่าเออเจ็บครรภ์จริง อันที่สองอาจจะมาด้วยภาวะน้ำเดิน ลักษณะน้ำเดินก็จะเหมือนมีปัสสาวะราดแต่ว่ากลิ่นจะไม่มีเลย ถ้าเกิดมีน้ำไหลออกจากช่องคลอดหยุดไม่ได้เนี่ยต้องนึกถึงว่าน้ำเดินก็ต้องมาโรงพยาบาล หรือบางท่านก็มาด้วยมูกเลือด หรือในบางครั้งก็อาจจะมาด้วยเรื่องของอาการปวดท้องที่มันแปลกๆไม่เหมือนเดิม ก็ต้องนึกถึงแล้วว่าเอ๊ะอันนี้เป็นขั้นตอนที่ว่าเราจะต้องไปโรงพยาบาลแล้ว การใช้ยาเร่งคลอดในคลอดธรรมชาตินะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะใช้ในกรณีที่ว่าการเจ็บครรภ์คลอดมันไม่ไปตาม curve ที่เราวางเอาไว้ มันเกิดปัญหาที่มดลูกไม่บีบตัวหรือเปล่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าทุกอย่างสามารถดำเนินไปได้ด้วยขั้นตอนปกติไม่ได้ช้าเกินไป โดยที่ไม่ต้องใช้ยานี้ดีที่สุด เพราะว่าก็แปลว่าเป็น process ของการคลอดธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องให้คุณแม่เจ็บตัวเยอะ เพราะว่าการใช้ยามันจะบีบมดลูกเยอะมากนะครับ การคลอดรกก็คือเป็น phase ที่สามของของการคลอดนะครับ หลังจากที่ทารกคลอดออกไปแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอ่ะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็ออกมาแล้ว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มเกินถึงครึ่งชั่วโมง โดยที่รกไม่คลอดออกมา อันนี้ต้องระวังแล้วว่าจะมีภาวะรกฝังแน่นหรือรกเกาะติดหรือเปล่า ในกลุ่มคนไข้ที่เคยมีประวัติแท้งบุตร เคยมีการขูดมดลูก มีการติดเชื้อในโพรงมดลูก หรือเคยมีการผ่าตัดมาก่อน พวกนี้ถือว่าเป็นครรภ์ที่อาจจะมีความเสี่ยงในการที่จะเกิดรกฝังแน่นได้ ก็ต้องพึงระลึกนะครับว่าอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนได้ ถ้าเกิดระยะเวลาการคลอดรกมันช้าเกินไป เราอาจจะต้องช่วยทำคลอดรก ไม่ว่าจะเป็นการใช้มือแล้วเข้าไปล้วงออก หรือต้องขูดมดลูกในบางคน การตัดช่องคลอดหรือว่าการทำ episiotomy ซึ่งก็ทำขึ้นเพื่อไม่ให้เกิดการฉีกขาดของช่องทางคลอดออกไปหลายๆแนว แต่ถามว่ามีบ้างไหมที่ไม่ต้องตัดมีครับ ในเคสที่ช่องทางคลอดค่อนข้างกว้าง โดยเฉพาะเป็นครรภ์หลังๆ เคยคลอดลูกมาแล้ว หรือเป็นเคสคนต่างชาติที่ช่องคลอดเขาใหญ่คนเอเชีย กลุ่มพวกนี้เราสามารถที่จะคลอดโดยที่ไม่ต้องตัดได้เลย แต่ว่าสำหรับคนเอเชียส่วนใหญ่แนะนำนะครับว่าการตัดน้อยๆเนี่ยให้เด็กคลอดออกมาได้ง่ายๆน่าจะปลอดภัยกว่าในคนไทยที่ทำกันบ่อยๆ คือ perineal light care คือการส่องไฟหรืออบไฟใช้แลมที่มีอุณหภูมิอุ่นๆ ช่วยทำให้แผลแห้งแล้วก็ healing process ได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนการดูแลแผลหลังคลอดก็ทำความสะอาดล้างให้สะอาดซับแห้งก็พอแล้ว ไม่น่าจะมีอะไรมากมาย จริงๆ แล้วมันมีหลายประเภทนะครับ แต่ปัจจุบันที่ทำกันอยู่มีวิธีเดียว ก็คือเป็นการผ่าแนวขวาง สมัยก่อนก็จะมีผ่าแนวตรงบ้าง ผ่าเป็นตัว T ตัว Y บ้าง ขึ้นกับตำแหน่งของที่อยู่ส่วนล่างของมดลูกว่ามันมีการฟอร์มตัวดีหรือเปล่า มีเนื้องอกมาขวางไหม หรือมันไม่สามารถที่จะผ่าเข้าไปตรงนั้นได้จริงๆ ก็อาจจะต้องเลือกวิธีอื่น แต่ปัจจุบัน เก้าสิ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราจะใช้การผ่าแนวขวางข้างล่าง เพื่อให้แผลผ่าตัดดีที่สุด แล้วก็ทำให้การ injury ต่ออวัยวะข้างเคียงน้อยกว่า การเตรียมสำหรับการผ่าตัดคลอดนัดผ่าตัดเนี่ยก็ต้องอดอาหารประมาณ แปด ชั่วโมง งดน้ำประมาณ สี่ ชั่วโมง แล้วก็มาถึงโรงพยาบาลก็อาจจะต้องมีการทำความสะอาดหน้าท้อง สวนอุจจาระให้เพื่อจะเตรียมไปทำการผ่าตัด การทำให้ไม่เจ็บปวดก็จะมี สอง วิธีคือการบล็อกหลังกับการดมยาสลบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราเลือกการบล็อกหลังอยู่แล้ว เพราะว่าการบล็อกหลัง safe ทั้งคุณแม่แล้วก็ลูกด้วย การดมยาสลบจะทำในกรณีเดียวก็คือเราบล็อกหลังเราไม่ work หรือเราต้องการเอาเด็กออกให้เร็วที่สุด เช่นน้องมีภาวะหัวใจเต้นช้ามากๆ แล้วเราต้องรีบเอาเด็กออกภายในหลักนาที การดมยาสลบมันจะสามารถทำงานได้เร็วขึ้น แล้วก็เอาน้องออกได้อย่างปลอดภัย แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราเลือกได้เราจะเลือกการบล็อกหลังเป็นหลักครับโดย step ของผมนะผมจะเย็บปิดประมาณ สิบ ชั้น แล้วก็เย็บอย่างประณีตใช้อุปกรณ์ในการหยิบจับคุณแม่อย่างละมุนละม่อมเนี่ยมาช่วยทำให้เกิดการอักเสบของอวัยวะข้างในมันน้อยลง แล้วก็ฟื้นตัวเร็วกว่า การดูแลแผลที่สำคัญก็คืออย่าให้แผลขยับตัว ถ้าเราไปเผลอบิดตัวเหยียดแขนแอนหลังบ่อยๆเนี่ยแผลมันตึง แผลมันตึงปุ๊บร่างกายก็จะคิดว่าแผลจะแยก ก็จะสร้างคอลลาเจนมาเยอะขึ้นก็เกิดภาวะแผลเป็นนูนหรือว่าคีลอยด์ที่เราไม่ชอบกัน เทคนิคอื่นๆก็จะมีพวกการปิด garment ที่บริเวณแผล การใช้ซิลิโคนเจลซิลิโคนชีทหรือการฉีดสเตียรอยด์ไปบนแผลเพื่อป้องกันการเกิดภาวะแผลเป็นนูนก็ช่วยทำให้แผลเราสวยได้เหมือนกัน สงสัยมีคำถามอยากจะมาปรึกษาก็มาติดต่อที่แผนกสูตินรีแพทย์ของโรงพยาบาลเมดพาร์คได้นะครับ เรายินดีให้คำแนะนำโรงพยาบาลเราเป็นโรงพยาบาลที่สนับสนุนการคลอดธรรมชาติ การให้นมแม่ ฝากโรงพยาบาลของผม ไว้ในคุณแม่มือใหม่ หรือคุณแม่ที่กำลัง plan ที่จะมีน้องนะครับ มาเยี่ยมชมก่อนได้ครับว่าเสน่ห์ของโรงพยาบาลเราอยู่ที่ไหน แล้วจะได้เลือกวิธีการคลอด แล้วก็มีประสบการณ์ประทับใจในการคลอดลูกทุกๆท้องเลยครับ